สวัสดีครับ วันนี้จะพา ท่านผู้ชม มาทำ <coughs> จุลินทรีย์หน่อกล้วย สำหรับบำรุง ต้นกล้วยหน่อกล้วย นะครับ อุปกรณ์ของเราไม่มีอะไรมากครับ มีแค่กากน้ำตาล เข้มข้นเท่านั้นเอง แล้วก็ สับ หน่อกล้วยออกนะครับ แล้วเราก็ เอาเสียม เฉาะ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 ให้มันบี้ แล้วเราก็เทกากน้ำตาลใส่ แค่นั้นครับ แล้วเขาจะไปเจริญเติบโต ในหน่อกล้วยเอง เจริญเติบโตในที่นี้ไม่ใช่ต้นกล้วยนะครับ ก็คือ จุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ เราก็ ไม่ได้สูตรอะไรมาจากไหนครับ พอดีเห็นพี่เขา อยู่ในช่อง YouTube ทำมาเราก็เลย จะมาลองทำในสวนเราดู เขาบอกว่าที่เขาเคยทำมา ได้ประสบความสำเร็จ ประสบความสำเร็จอะไรก็คือ กล้วยจะไม่ตายพาย นะครับ ผมก็เลยจะลองมาทำดู อันนี้ก็ได้สูตรมาจากใน YouTube นะครับ ต้องขอบคุณ พี่ที่ ทำให้ดูใน YouTube นะครับ ก็เลยจะลองมา ทำที่สวนลองดูว่ามันจะได้ผลแค่ไหน ถ้าทำได้ทำดีใช้ดีบอกต่อครับ แล้วก็ทำไป รอบๆกอมันแหละครับ ก็เอาก็ขยำขยี้บี้พอดีไม่ได้มีมีดครับ ก็เลยใช้มือ หน่อกล้วยแล้วก็เอาปิดบังไว้ครับ คุม พื้นผิวที่เราเทน้ำตาล กากน้ำตาลใส่ไปแล้วนะครับ ก็ทำให้ทั่วๆ ลองดูครับ อันนี้คือเคสทดลองครับ แต่ พี่ที่ผมดูใน YouTube มา เขาประสบความสำเร็จก็คือกล้วยมันไม่ตายพายนะครับ อันนี้ก็ลองดูครับ เผื่อได้ผลดีจะ ได้ไปทำอยู่อีกหลายๆที่ อันนี้คือเราทำให้กล้วย ให้กอกล้วยนะครับ ไม่ได้ เอาขึ้นมาผสมหมักใส่ ถังแล้วไปทำ ไปใส่พืชชนิดอื่นนะครับ อันนี้ก็คือทำแบบง่ายๆครับ ซื้อแค่กากน้ำตาลมา แล้วก็สับหน่อกล้วยที่มันขึ้นมา แล้วก็บี้บี้ขยำเรื่ออะไรก็หาปกคลุมไว้นะครับ ก็ทำไปให้มันครบทุกกอครับ อันนี้ลองทดลองดู จะได้ผลก็แก๋วเลยครับ กล้วยไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ครับ แถวนี้กล้วยขาดน้ำ นี่ก็ทำไปหลายๆกอให้ครบทุกๆกอ กากน้ำตาลผมแนะนำอย่าซื้อเป็นถังใหญ่อย่างนี้มาลดแบบนี้นะครับ หนักมากนะครับ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันน้ำกับกากน้ำตาลทำไมมันหนักคนละอย่างกัน ถังใส่เท่ากันแต่น้ำเบากว่านะครับ อันนี้เราก็เอาต้นกล้วยที่เราสับออกเลยครับ ใส่วางลงไป ปกคลุม อันนี้ก็หน่อเล็ก เราก็ใช้ เสียมสับออกแล้วเราก็บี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 ให้มัน เละนิดนึงแล้วเราก็เทกากน้ำตาลใส่ไปเลย ไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับ ลองเป็นทดลองทำครับ ทำถ้าได้ผลก็ถือว่าดี ไม่ได้เปลืองไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเยอะ กากน้ำตาลนี่โคตรเหนียวครับ ติดมาลึงถึงทืดไปแล้วครับ ก็ทำไปให้มันครบ รอบๆกอนะครับ กล้วยตรงนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แล้วทำไปทำไปบ่อยๆ อันไหนมันขึ้นมาใหม่เราก็ทำ เราจะเลี้ยงต้นไว้ ไม่กี่ต้นนะครับ กากน้ำตาลนี่ หอมมากเลยครับ เหมือนอยากจะเหมือนเหมือนช็อกโกแลตเลย อยากจะ ปั้นข้าวเหนียวดีๆจ้ำ เอาเข้าปากเลยครับ หอมละมุน <laughs> สวยสวยเก๋ จุลินทรีย์หน่อกล้วยแบบทำมือครับ แบบหักมือ เพราะว่าเราลืมมีดมาจากบ้าน เรามีแต่เสียม ก็ฉีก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 ใส่อะไรบ้างนะครับ ต่อไปก็ ดูเครือกล้วยครับ ก็มันเป็นกล้วยน้ำว้าพันธุ์บ้านๆครับ ไม่ยาว เป็นเล็กๆแต่ความหวานมันจะ ละมุนมากกว่ากล้วยที่มันเป็นเครือเยอะๆ เป็นเครือเครือใหญ่ๆยาวๆ เป็นหลายๆหวี ก็เครือหนึ่งจะประมาณ ประมาณห้าหวี แต่หวานจับใจเลยครับ กล้วยพันธุ์บ้านๆเรา แล้วก็ทำประมาณนี้ครับ สุดท้ายแล้วเราก็ทำ ก็สับ ถ้าถ้ามีมีด ถ้าไม่ได้ลืมมีดก็จะสับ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 เศษมันใส่นะครับ เพราะว่าจุลินทรีย์จะอยู่ใน นี่ท่อนกล้วยแบบนี้ครับ เราก็ทำ นี่คือ กรณีทดสอบ ของกอกล้วย ที่สวนผมครับ ถ้าใครเอาไปทำหรือต่อยอดได้ ประสบความสำเร็จหรือผ่าน งามกล้วยงามดี ผลผลิตดี ไม่ตายภาย ไม่เป็นโรค ก็เอาไปต่อยอดได้ครับ อันนี้ผมก็จำสูตรเข้ามาเหมือนกัน บอกต่อครับ ก็ คลิปนี้คง ปิดคลิปแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ จะได้มาทำคลิปต่อไปให้ ชมอีก เรื่อยๆครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ